ครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคกระบี่นะผมเยี่ยมกายเยี่ยมก่อกล้องรับรวงมาจนนะผมกับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ก่อกล้องโคโนดลังแดงพรเทพแซมพรชัยหรือว่าดอกหัวไส้นะครับกล้องลายแซงกายกูรวมใจเปือนกระบี่นะผมจริงลงไปที่ที่แดนตรงวิบาทผมจะสมัครในกล้องรางวัลนะผม กับไม่ทราบว่าว่าตอนนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วผม
เจ็ดปีครับ
ประมาณเจ็ดปีแล้วนะผมเคยผ่านการชนมามั่งหรือไม่ผม
ไม่ครับ
ไม่นะครับก็ไม่เคยผ่านการชนมานะครับผมก็กลางลาทุดวางมาประมาณกี่นาทีได้ครับผม
ยี่สิบนาทีครับ
กลางลาทุดวางมาประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับผมกับโอตอนนี้ต่างชนสไตล์แล้วผม
ขึ้นไปหน้ามาหลังครับ
จนไปหน้ามาหลังนะครับผม
ครับ
มันเป็นดายาตัวไหนบทราบไหมครับผม
ผมว่าไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบนะครับผมครับผมตอนนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับผม
อ่าลั่งบอลครับ
เดินทางมาจากลังบอนนี้ก็ไม่ไกลจากบอนนี้นะครับผม
ครับ
กับก็มาพักที่นี่ได้ประมาณกี่วันแล้วครับผม
สิบเรือวันครับ
ก็มาพักได้ประมาณที่ว่าวันเลยนะครับผมกับแล้วๆตอนนี้ความรความสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผม
อ่าเก้าสิบครับ
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมกว่าจะถึงวันชนก็เต็มร้อยพอดีนะครับผม
ครับผม
กับก็ไม่ได้กว่าถึงเอฟซีที่มาสักนิดครับพอได้เลยผม
วันจนมาช่วยเชียร์กันครับ
ก็มาช่วยเชียร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันที่ยี่สิบห้ากูตีซี่นะครับผมกูเองนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
กับสมาชิกวันนี้เราอยู่ที่สนามชนโคกระบี่นะครับผมยามไก่ยามกอกล้องรอบรองจนนะครับผมกับตอนนี้ก็มาอยู่ที่กอกล้องโคดุกดังเป็ดระยำนะครับหรือว่าไอ้เข้มนะครับกล้องเจ๊กุ้งไก่กูจอมมันนะครับผมจริงเรื่องไปนาทีที่แท่นร่องหมื่นบาทพร้อมเสื้อรามานะครับผม กับไม่ทราบว่าว่าตอนนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วผม
ประมาณเจ็ดปีกับ
ประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับผมเคยผ่านการชนมามั่งแล้วมั้งผม
อ่าหนึ่งกลางกับไปไหมกับ
ชนมาหนึ่งครั้งเลยนะครับเป๋ไม่มาจากไหนนะครับ
สายเก้ากับ
เป๋ไม่มาจากสายเก้านะครับผมกับว่าตอนนี้ต่างชนสไตล์นะผม
จนเรื่อยๆกับ
จนเรื่อยๆนะผมมันเป็นสายยาตัวนี้บอดจับมาผม
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ให้ทราบเหมือนกันนะผมกับว่าตัวนี้ เดินทางมาจากที่ไหนครับผม
อ่า คนว่าครับพี่
เดินทางมาจากคนว่ากระบี่นะผมกับว่าตอนนี้ต่างชนสไตล์ไหนครับผม
จน เรื่อยๆกับ
จนเรื่อยๆไม่แก้มนะผม
ไปล่างมาหน้า
กับก็มาปักที่นี่ได้ประมาณกี่วันแล้วผม
ก็ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์กับ
ก็มาปักได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะผมกับเรื่อยๆตอนนี้ความรดความสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
เออ เก้าสิบเก้าแล้วครับ
ประมาณครับเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะผมกับก็ไม่ได้กว่าตึง เอฟ ซี ที่มาไหนเกมอะไรก็ได้บอได้เลยผม
ว่าตึงเอฟซีเก็บมาช่วยเชียร์เยอะๆนะครับ
ขอ เอฟซีเข้ม
มาดีมากนี่ครับ
มาช่วยเชียร์กันเยอะๆนะผมสำหรับวันที่สิบห้ากูตีสี่นะผม
ครับผม
ขอบคุณครับ